วันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 เวลา 18:30 น.ที่ห้องอัคราแกรนด์บอลรูม ชั้น 2 โรงแรมโฟร์พอยต์ บาย เชอราตัน ภูเก็ตป่าตองบีชรีสอร์ท นายเฉลิมศักดิ์ มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงาน Hero Homecoming โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต จัดงานต้อนรับทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย รวมทั้งสิ้น 74 คน จากทั้งหมด 14 ชนิดกีฬา รวมถึงผู้บริหาร ผู้ฝึกสอน และบุคลากร ที่ได้เข้าร่วมมหกรรมการแข่งกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 16 โตเกียว 2020 ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น อย่างอบอุ่นและประทับใจ เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนตามอัธยาศัย และเป็นการเข้าสู่โครงการ Phuket Sandbox เป็นเวลา 14 วันตามมาตรฐานของรัฐบาล โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนางนาที รัชกิจประการ นายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พลโทอิสระ วชิรประทีป ที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นางโปรดปราน สมานมิตร รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย นายอำนวย กลิ่นอยู่ รองประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย นายธรรมวัฒน์ วงศ์เจริญยศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต ดร.สุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คณะผู้บริหาร คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารส่วนราชการจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมงานในครั้งนี้อย่างอบอุ่น ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเข้มงวด นายพิพัฒน์กล่าวว่า ตนได้รับฝากคำขอบคุณและแสดงความยินดีจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี มาถึงยังทัพนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่ทีมงานไทยทุกคนกว่า 130 ชีวิต ที่เป็นตัวแทนประเทศชาติ ไปทำการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 16 โตเกียว 2020 ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ทั้งหมดได้ช่วยกันนำชัยชนะกลับมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ด้วยจำนวน 5 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง ตนมองว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะที่ทุกคนสร้างความสุขให้แก่ประเทศไทยขึ้นมาได้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศกำลังประสบปัญหาของไวรัสโควิด-19 ตนเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงหายเหนื่อยจากการแข่งขัน หลังจากฝึกซ้อมต่อสู้เตรียมตัวเข้าการแข่งขันมาตลอด 5 ปี สำหรับคนที่ได้เหรียญ ตนก็ขอแสดงความยินดี สำหรับคนที่ไม่ได้เหรียญ ตนก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป อย่าท้อถอย อย่าเพิ่งเสียกำลังใจ ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้พักผ่อนแล้ว ก็อยากจะให้ใช้เวลาที่เข้าร่วมโครงการ Phuket Sandbox ตลอด 14 วันนี้ ตักตวงความสุข และพละกำลังที่ทุกคนต้องสูญเสียไปในการแข่งขันให้กลับมาได้เร็วที่สุด เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่า ยังมีภารกิจต่อไปรอคอยอยู่ ต้องขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ที่ให้การต้อนรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกๆ คนจนครบ ตั้งแต่คนแรกที่เดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย จนถึงคนสุดท้ายที่เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ต ขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่คอยสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยอย่างดีเยี่ยมมาโดยตลอด ขอบคุณสมาคมกีฬาทุกๆ สมาคม และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขอบคุณคนไทยทุกคนที่อยู่เบื้องหลังคอยส่งกำลังใจให้แก่ฮีโร่พาราทุกคน สำหรับบทสรุปผลงานของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย ในมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 16 โตเกียว 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน พุทธศักราช 2564 ทัพฮีโร่ของคนไทย สามารถทำผลงานคว้าเหรียญรางวัลมาได้ 5 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง จบอันดับที่ 25 ในตารางสรุปเหรียญรางวัล และเป็นอันดับที่ 6 หากนับเฉพาะประเทศในทวีปเอเชีย และยังคงเป็นอันดับที่ 1 ของชาติในโซนอาเซียน เป็นพาราลิมปิกเกมส์สมัยที่ 7 ติดต่อกัน